เปิดคลิปมาพ้อน้ำพริกกะปินะคะ กับปลาทูทอดนะคะก็คิดอยากกินอีกค่ะพี่น้องนะคะ แลงนี้ก็เป็นเมนูแบบง่ายๆนะคะ พี่น้องนะคะ ที่พาพ่อเพิ่นกินนะคะ พี่น้องนะคะ มาอยู่บ้านได้สองสามมื้อแล้วนะคะ พี่น้องหลังจากที่กลับมาจากศูนย์อพยพค่ะพี่น้องนะคะ ก็กินแบบนี้ แต่ว่าน้ำพริกกะปิในมื้อนี้แซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะ ตัดภาพมายามเช้าได้บักทุเรียนมาตั้งแต่หลายมื้อที่แล้วค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่มันสุกพอดีค่ะพี่น้องนะคะก็พากินแต่เช้าเพราะว่าหยังเพราะว่าน้องมะนาวนะคะเพิ่นอยากกินคักนะคะ เพราะว่ากินมันก็ออกแล้วนะคะ มันหอมมันสุกแล้วด้วยความที่เฮาเป็นครีเอเตอร์ใหญ่นะคะให้ว่าจังซี่เนาะก่อนจะพาบักทุเรียนกินนะคะ ก็ไปหาสร้างคอนเทนต์มาให้พี่น้องได้รับชมก่อนเนาะค่ะเนาะนะคะก็สู้ๆกันไปค่ะพี่น้องครีเอเตอร์นำกันนะคะ ผู้ที่อันเพิ่นได้เงินได้คำมาใส่ก็ดีใจนำหรือว่าผู้ที่บ่ทันได้ผ่านก็ตั้งใจเฮ็ดเอาค่ะพี่น้องนะคะ ลงคลิปให้มันสม่ำเสมอ ส่วนแม่น้องมะนาวนะบ่ผ่านแล้วแต่โดนแล้วค่ะพี่น้องเกือบจะฮอดปี แต่ว่าบ่ทันได้เบิกนำเพิ่นจักเทื่อค่ะพี่น้องนะคะจักสิว่าจังใดนะคะเฮ็ดคลิปไปก็พอส่ำนั้นค่ะพี่น้องนะคะอ่ะให้เล็ดค้ำๆหัวๆไปค่ะพี่น้องนะคะอย่าซีเรียสมันหลายห้วยอย่าว่าจังซั่นเด้อแม่น้องมะนาวผู้ที่เพิ่นเล่นนะคะเพิ่นก็อยากได้เงินแม่นอีหลีล่ะจ้าอยากได้เงินเบิดทุกคนนะคะ แต่บ่ได้เฮาก็ยังสู้ต่อไปค่ะแต่เว้าเรื่องเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้องนะคะจักผู้ใดนะคะมาญาดบักทุเรียนไปกินเบิดตัดภาพมาที่กับข้าวแลงของเฮาในมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะยามเช้ากินบักทุเรียนไปแล้วนะคะ กิจกรรมอิหยังก็บ่ได้ถ่ายทอดสู่พี่น้องเบิ่งดอกนะคะ ตัดภาพมากินแต่ข้าวนะคะบ่กินข้าวเช้าก็กินข้าวแลงข้าวเที่ยงนะคะคลิปก็บ่มีหยังวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะโดยความที่เฮาบ่ค่อยได้มีเวลานำค่ะพี่น้องนะคะข้าวแลงของเฮาในมื้อนี้นะคะ เป็นแกงหน่อไม้ส้มนะคะแกงหน่อไม้ส้มน่ะแกงดูดูค่ะพี่น้องนะคะ กินจนว่าโอ้ยสิเซาอยากเลยเด้อบัดนี้นะคะ พี่น้องนะคะย้อนว่าหยังย้อนว่าบ่มีกับข้าวกับน้ำกินก็พาพ่อเพิ่นแกงแต่หน่อไม้ส้มกินค่ะพี่น้องหน่อไม้ส้มนั่นเฮ็ดตั้งแต่ก่อนอันมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องก่อนที่จะมีเหตุการณ์ปะทะกันค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดไว้อยู่บ้านเนาะจากนั้นก็อันไปอพยพนำเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะ ไปอยู่ศูนย์เนาะกลับมาก็เลยได้กินแต่แกงหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าบ่ทันได้กล้าไปไสมาไสค่ะพี่น้องนะคะ เข้าตลาดก็บ่ทันได้กล้าเข้าก็จะมีอาหารสดที่ติดตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้องนะคะ กลับมาก็เลยได้กินแต่แกงหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะไปหาตอยบักฮุงมาอันตำไปอยู่ศูนย์อพยพอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้องกลับมานะคะ บ้านหกหกค่ะพี่น้องข้างบ้านข้างเฮือนหญ้ามันขึ้นมาซ้ำหัวเข่าเลยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมีเวลาก่อนนะคะ จะถากถางแล้วก็จะปลูกผักไว้กินเองนะเดี๋ยวมาเบิ่งต้นบักฮุงของเฮาค่ะพี่น้องต้นบักฮุงของเฮาก็นี่แหละค่ะพี่น้องเห็นบ่มีแต่หน่วยนะคะ ใบบ่ค่อยมีนะคะโดยความที่มันบ่ค่อยงามหรือใดบุค่ะพี่น้องนะคะบางหันมันแรงคักนะคะพอฝนมาก็บ่ค่อยงามนะคะก็นี่แหละค่ะก็พอพอพอได้อันเก็บตำแต่ว่าบักฮุงต้นนี้ตำแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ มันจะบ่ค่อยกรอบแต่ว่ามันออกเหนียวๆจักหน่อยค่ะพี่น้องลาว่าอันตำแซ่บเสยค่ะพี่น้องนะคะโอ้ยขอโทษขออภัยในความผู้หายของครีเอเตอร์ใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะหน้าดำหน้าแหล่โดยความที่เฮาเกิดมาต้นทุนหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ หรือว่าเกิดมาผู้หายนั่นเองค่ะพี่น้องบ่งามคือเพิ่นนะคะ เเรียกจุดเด่นอาจจะบ่ค่อยได้นะคะ คลิปมันก็เลยบ่ค่อยปังปานใดค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นที่พรสวรรค์แล้วกัน พรสวรรค์บวกพรแสวงแล้วกันเนาะนะคะ ผู้ใดที่เพิ่นกล้าแสดงออกหน้าตาเพิ่นดีแน่ก็จะมีคนเบิ่งหลายค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็เชื่อแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะก็มันแม่นอีหลีเนาะคลิปนี้เป็นอีกคลิปนึงค่ะพี่น้องที่เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะพี่น้องบ่ได้เข้าเรื่องเข้าเนื้อหาจักอย่างเลยค่ะพี่น้องนะคะเว้าเว้าไปสมปีนานตำบักหุ่งของเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้องนะคะตำบักหุ่งสูตรบ้านๆมาจ้ะพี่น้องเอาข้าวมากินนำกันนะคะ หรือว่าบ่มีก็มาซื่อๆก็ได้สิหุงเพิ่มอยู่ดอกป๊าดตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บแท้ล่ะพี่น้องเมืองติล่ะแดงจึ้งเคิงค่ะพี่น้องนะคะ แดงซื่อๆค่ะพี่น้องนะคะบ่เผ็ดปานใดนะคะ เพราะว่าบักพริกอันบักพริกเดือนค่ะพี่น้องมันบ่ค่อยเผ็ดนะคะซื้อจากอันแม่ค้าที่เพิ่นเล่ขายในหมู่บ้านนี่นะคะพี่น้องเป็นไทบ้านเดียวกันค่ะพี่น้องนะคะซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนเพิ่นอพยพอีกเก้าบาทนี่ตำจนว่านะคะพี่น้องนะคะที่สำคัญนะคะ กินดีค่ะพี่น้องบ่เจ็บท้องแสบท้องค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าบักพริกเพิ่นบ่ได้ฉีดยานี่ค่ะพี่น้องกินน้ำผักแว่นค่ะพี่น้องแซ่บคักค่ะพี่น้องตำบักหุ่งนะมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันนะคะ คลิปนี้ก็จะลานำกับข้าวแลงของเฮาในมื้อนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ